ยังไงทำยังไง
เย้นี่ไงเกี่ยวแล้ว
ทำยังไงทำยังไง
เอาจับตั้งดีๆจับตั้งจับตั้งจับดีๆจับตั้งก่อน
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ จับตั้งจับตั้ง ตั้งดีๆแล้วทำไง
จับตั้งดีๆสิลูก เข็นโอ้
เก่งจังเลย
เข็น
ตั้งตั้งตั้ง
ได้ จับตั้งดีๆ
ตั้งก่อนตั้งตั้งเร็ว้ตั้งตั้งอย่างนี้
โอ ย เป็นเด็กอัจฉริยะลูกเด็ก10 เดือนเหรอทำได้เหมือนลิงเลยน่ะจับตั้งตั้งเข็นเย
เอาเร็วตั้งตั้ง ตั้งไงตั้งไง ใช่ เย้่อ่ะอันนี้อ่ะ
เย่เย่
ทำยังไงทำยังไงเร็วเอาทำใหม่กิ้งกิ้งกิ้ง
ทำยังไง ทำให้ลุงหนุ่มดูด้วยสิ
กิ้งเร็ว
จับตั้ง เข็น
เห็น
ชิว
ตั้งใหม่
ชิ
ย
ว
อีกอันหนึ่ง
เอาสองอันเลยเหรอลูกเอาทีละอันเอาทีละอันก่อนตั้ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วเอาใหม่ อย่างนี้เอาอันเดียวสิ
เอาตีเป็นมือเลยเหรอลูกตี
เอาเร็วเร็วเร็ว ตั้งตั้งกิ้งกิ้งกิ้งเร็วกิ้งกิ้ง
ตั้ง จับตั้งก่อน เข็น
เอ
ไปนู่นเลย
พอแล้วพอแล้วโอเคโอเคพ่อมันยาวเกิน
เก่งจังเลยโอ้ยบังเลยบังกล้อง
เดี๋ยวมันยาวเกินพอแล้ว
เย่สองอันเลย
พอแล้วพ่อพอแล้วพอแล้ว
กลับมาที่เดิม <laughs> เอ้โจ
เดี๋ยวลงอันนี้ไม่ได้
เอาเข็นกิ้งมันเข็นย้อนหลังก็เอาเนาะเก่งเว้ย เด็ก10 เดือน นั่นน่ะจับตั้งกิ้ง จับตั้งให้ดี เด็ก10 เดือนเนี่ยลูกเนี่ยโอ้โหเล่นเก่งกว่าลิงอีกอะเย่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 เอาตามไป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 
พี่จอร์จตัดไปรอบนึงก่อนแล้วถ่ายใหม่อีกทีนึงก็ได้
เย่เย่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันนานเกิน